สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตู้เต่าบินนะคะ
เตาบิน
ที่มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เราไปดูเมนูกันเลยค่ะ
ตอนนี้หนูที่หยกปาก
โอ้โหเต่าบินนี่นะคะ เมนูเยอะมากๆอ่าเราจะไปลองกดพิมพ์ใจเราจะสั่งอะไรดีพิมพ์ใจกินอะไรดีคะ
อืมเอาอะไรดีคะ
อยากมันกดไหนนะกดที่หน้าจอเริ่ม
เนี่ยที่มันที่เราปลาแน่
ป้าเอากัญชาไหม
จะเดี๋ยวที่เราปลาเลย
ไม่เอาแม่จะเอา แม่จะเอา มัทฉะมัทฉะ
อืมมันอยากอยากดูโกโก้คาคาราเมลอะ
มัทฉะเอาหมดอีก
ขอดูหน่อยได้ไหม
เอาโกโก้เหรออ่าโกโก้ก็โกโก้
ดูหน่อย
โกโก้เย็นนะ
ไม่เอาเดี๋ยวดูก่อนคาราเมลโกโก้
โกโก้เย็นแล้วคาราเมลโกโก้เย็น
คาราเมลโกโก้เย็น
โปรดเลือกระดับ
คาราเมลนั้นเพิ่มเป็นอย่างนี้เลยนะลูก
อะไรนะ
สามสิบห้ากับสี่สิบห้านะถ้าโกโก้นี้
โอ้สามสิบห้ากับสี่สิบห้า
กับสี่อ่ะโกโก้ธรรมดาไม่ได้มันไม่เขาอ้วน
แล้วเราแหละ
โกโก้ไหม
อืมแล้วแต่
แต่เขาเลือกมันเอาอะไรดีคะ
อะไรเกี่ยว
เอาโกโก้ไหมลองดูหรือจะเอานี้ล่ะ
เอา
หรือจะอยากเอาคาราเมลอ่ะ
ไม่กลัวแต่คาราเมลมันเพิ่มก่อน
มันน่าจะหวานไปอ่ะลูก
อ๋องั้นก็ลองดู
โกโก้นะโกเราจะกดโกโก้เย็นนะคะ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
เอาหวานอะไร หวานน้อยแล้วกันเนาะ
อันนี้มันก็แสดงว่ามันเอาหวานหวานพอดีก็แล้วกัน
หวานน้อยไม่ดีหรอ
หวานพอดีนี่แหละมันจะได้อร่อย
รับหลอดรับฝาเลือกตรงนี้ได้นะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะรับหลอดรับฝา
แม่สามโลกคืออะไร
หวานสามโลกซื้อ เลือกวิธีการจ่ายเงิน ดูคูปองสะสม ใส่โค้ดแปดหลักเพื่อใช้คูปองเดี๋ยวขอไป ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนี้นะคะลด 50%สำหรับสมาชิกใหม่ เราก็ใส่โค้ดได้เลย ยืนยัน
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
ชำระด้วยอะไรอ่ะ
เงินสดก็ได้
เงินสดเขาบอกเมื่อกี้เขาบอกว่าใส่ไม่ได้อะลองดูใส่ได้ไหมสิบแปดบาท
ทำไมถึงสิบแปดบาทอ่ะ
มันลดไง นี่นี่นี่
แล้วแสดงว่าคาราเมลก็ลดเหรอ
อืม ได้แค่แก้วเลย
โอ้ยถ้าคาราเมลลดเหลือกี่บาท
ไงเขาบอกมันไม่ดูด
แม่แล้วคาราเมลลดเหลือกี่บาท
แล้วทำไงอ่ะ
แม่จิ้วกุ้งคาราเมลลดเหลือเหลือกี่บาท
ไม่รู้
เดี๋ยวเอาอีกแก้วหนึ่งให้ป้าแอร์พิมพ์ใจเออเอา QR code อ้าว
เอามาผู้บวชสิ
พิมพ์มาเมื่อกี้กดอะไรอ่ะ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
จ่ายด้วยการโอนแล้วนะคะ
นะคะ
นี่ ตู้กำลังทำแล้วค่ะ ในร้อยยี่สิบ
เจ๊เจ๊ขอดู คือผู้อยากมื
หาดี
ยอมรับปะปฏิเสธยอมรับ
กับขี้อายคืออะไร
ยอมรับ ยอมรับ เราสมัครไปแล้ว นี่ไง เราได้สามกระดองละ นี่เราสะสมกินแก้วได้ก็ได้สามกระดองนี่เขาจะมีบอกเลยชื่อสมาชิก ยี่สิบเก้ากระดองก็ได้ฟรีอ่าดูเครื่องมันทำนะไหนเห็นไหม
เห็นไหมคะมันอยู่ตรงนู้น
ไหนมันอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ข้างๆ
นี่
พี่ภูบัง
ออกไปก่อน ออกไปอย่าบังอย่าบัง
นี่นี่พี่ภูอย่าบัง
เนี่ยดูดู
นี่มันโกโก้ออกมาแล้ว
นะ
เอ้ยเห็นแล้วนะอยู่ไหนละเฮ้ยมันมาทางนี้แล้ว มันมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
เอาด้วยเหรอ นี่ค่ะมาอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่เมื่อกี้พอเรากดปุ๊บเขาก็
มาแล้ว นี่นะคะ
ให้ฝาให้หลอดอ่ะทำไมไม่มีฝาล่ะพี่ภูดึงออกมาแล้ว
ฝาก็ดึงมาจากอันนี้
อ๋อ นี่มีช่องรับหลอดรับฝานะคะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเขามีอีกที่เลย
รอสักครู่นะคะ เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
อ๋อนี่ไงกำลังบีบคาราเมล
นี่เขาก็จะมีหน้าจอเขาก็จะบอกแบบนี้นะคะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่เราสั่งเมนูอะไรคะพิมพ์ใจ
บีบ จากเมนูโกโก้
โกโก้คาราเมล
คาราเมลเย็นนะคะ
นี่
ได้ได้ได้จับจะจับที่ภูผาสกปรกแล้วอย่าทานใส่นมอยู่นะคะ
เด็กๆก็ตื่นเต้นเลย หมุนใหญ่เลย โอ๊ย
มาแล้ว
เฮ้ยมันเห็นไปมาแล้วอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ป๊าป๊ามาหยิบให้หน่อย
หยิบออกมาได้เลย
ออกมาแล้วป๊าหยิบเลย หยิบหลอดกับฝาด้วยนะคะ
อ้าวแล้วเราจะใส่หลอดยังไงล่ะ
อ่ะป๊าปิดฝา
ค่ะ
อ่ะชิมค่ะ
แล้วก็
พิมพ์ใจชิมค่ะ
ชิมค่ะขอชิมค่ะ
เป็นยังไงคะรสชาติ
อร่อยดีค่ะ
อร่อยไหมคะ อ่ะพี่ภูบ้าง
อืมคาราเมลอร่อยจัง
เป็นยังไงครับ รสชาติ
เยี่ยม
เยี่ยมอ่ะป๊าป๊าชิมบ้าง
สิบคะแนนเต็ม
ไหนรสชาติเป็นยังไง อุ้ยป๊าป๊าทำไมจักรจีโอเค
อร่อย เป็นรสคาราเมลกับโก
ชิมบ้าง ไหนขอแม่ชิมบ้าง
เป็นไงอร่อยไหมเนาะ
อืม อร่อย ไปค่ะ นี่เขามีโปรโมชั่นนะคะ add ไลน์สมัครสมาชิกครั้งละลด 50%มาลองชิมกันได้นะคะ ตู้เต่าบินค่ะไงคะพิมพ์ใจเต่าบิน
มีรสชาติของโกโก้ มันมันรสชาติออกไม่แนวโกโก้ค่ะ มันออกแนวแบบคาราเมลแล้วก็แบบมันไม่ถูกอะ
อร่อยไม่ไหวเลยเหรอ
อร่อยเยี่ยมเลยค่ะไปลองดูนะคะ เดี๋ยวให้น้องลองชิมดูนะคะ ว่าน้องจะบอกว่าอะไรอายะ
อ่ะ อ่ะกดปิด อร่อยยังไงพี่ภู
อายโย
อร่อยเยี่ยมยังไง
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ
This is a flash in the pan, but we can
สวัสดีค่ะ
fun for now.